100 ใบ โอ้ยไม่รู้พี่จิซื้อมาได้ยังไง พ่อบ้านก็ว่า โอ้โห มั่นใจนะว่างั้น <laughs> เอ้า ก็ของชอบเนาะตัวเนี้ย ตามมาต้องหลายแล้ว หลายงวดแล้ว งวดละแต่งวดนี้มันเยอะเยอะหน่อย หนาว ก็จะไปนั่งอยู่ที่เดชหรือก็กลัวภาพไม่ ออกมา ไม่ชัด ป้าจิก็มากับพ่อบ้านนั่นแหละ ออกมา แล้วพ่อบ้านเดินกลับไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย น้องเมฆบอกว่ากินข้าวแป๊บหนึ่งค่ะค่ะ ตามสบายค่ะน้องเมฆได้อะไรกินเนาะ ป้าจิไม่ช่างกินข้าวเช้า ไม่กินเช้า กินเที่ยง เที่ยงก็ไม่ใช่ตรงหรอกบางทีก็บ่าย บ่ายโมงบ่ายสอง ตอนเย็นก็เหมือนกัน ไม่เคยตรงเวลาเป๊ะๆหรอก แต่ว่า ไม่มีอาการปวดท้องนะ บุญหลง ทำไมไม่กลับบ้านกับพ่อลูก มันเป็นความเคยชินมานานแล้วตั้งแต่ อยู่กรุงเทพ มันไม่ตก20 ปีหรือ20 กว่านั่นแหละประมาณนั้นเนี่ยก็เป็นทั้งครอบครัว พ่อบ้านก็เหมือนกัน แต่ไม่กินกาแฟนะ บางคนก็ถามนะบอกว่าเอ้าไม่กินข้าวเช้ากินกาแฟเหรอไม่กาแฟไม่แตะ ไม่กิน พ่อบ้านก็ไม่กินน้องหนึ่งก็ไม่กิน อยู่ด้วยกัน3 คนเนี่ยไม่กินกาแฟ เดี๋ยวว่าจะกินพี่บ่าวไงตอนเช้า คนละขวด สองตายาย เท่านั้นแหละ กาแฟ กินไปได้ใจสั่น สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงตาสวรรค์ จิตภากราบขอบคุณค่ะ แม่ปูขาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แม่ปูขา แม่ปูทัก น้องเมฆครับ หนาวค่ะ แม่ปู ใส่เสื้อกันหนาวมา สองตัวทับซ้อนกันมาเลย แต่อย่างนี้ก็ยังหนาว หนาวลมแม่ปูขา ถ้าไม่มีลมก็คงจะหนาวไม่มากหรอก น้องข้าว พี่ชื่ออะไรคะ พี่ก็ชื่อถามใครเหรอเนี่ย ฮะ ถามเจ้าของบ้านหรือถามพี่ๆน้องๆที่มาเนาะสวัสดีค่ะ 7 ล้านดวงตา 7 ล้านดวงใจ จิตภากราบขอบพระคุณค่ะ โอ้จะใส่ประแจให้แม่ปูก่อน ทำวิธีไหนเนาะลืมอีกแล้วเนาะถอดไปนานแล้วเนี่ย แม่ปูขา